ยุโรปเป็นทวีปขนาดเล็ก ประกอบด้วย สี่สิบห้า ประเทศ มีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบกว้างใหญ่ มีแนวชายฝั่งเว้าแหว่มาก และพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตอบอุ่น มีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ จึงทำให้ทวีปยุโรปมีความเจริญก้าวหน้าทางสังคมและเศรษฐกิจมาก ประชากรส่วนใหญ่เป็นชนผิวขาวและอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น หนึ่ง ลักษณะทางกายภาพ เศรษฐกิจ และสังคมของทวีปยุโรป ทวีปยุโรปเป็นทวีปที่มีพื้นแผ่นดินติดต่อเป็นพื้นเดียวกันกับทวีปเอเชีย คล้ายคาบสมุทรหนึ่งของทวีปเอเชีย จึงมีผู้เรียกทวีปทั้งสองนี้รวมกันว่ายูเรเซีย เป็นดินแดนที่มีการสร้างสรรค์วัฒนธรรมทางด้านปรัชญา วรรณกรรม ศิลปกรรม และการปกครองเป็นวัฒนธรรมของตนเองมาตั้งแต่สมัยกรีกและโรมัน ในสหภาพโซเวียตต่างก็ประกาศเป็นเอกราช ทิศเหนือ ทิศตะวันออก ทิศใต้ ทิศตะวันตก ยุโรปเป็นทวีปขนาดเล็กแต่มีขนาดใหญ่กว่าทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนีย ซึ่งเป็นทวีปที่เล็กที่สุด มีเนื้อที่ประมาณ ห้าล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าร้อยสามสิบแปด ตารางกิโลเมตร เนื้อที่ไม่รวมเนื้อที่ของประเทศรัสเซีย ซึ่งเนื้อที่ของประเทศรัสเซียในส่วนที่อยู่ในทวีปยุโรปก่อแนวเทือกเขาอูราล มีเนื้อที่ประมาณ สี่ล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร หนึ่งจุดสอง ลักษณะภูมิประเทศ ทวีปยุโรปมีภูมิประเทศแบบคาบสมุทรและแหลมอยู่หลายแห่ง ชายฝั่งเว้าๆ แหว่ๆ และมีเกาะอยู่เป็นจำนวนมาก สามารถแบ่งลักษณะภูมิประเทศได้สี่เขตดังนี้ ตอนเหนือของประเทศรัสเซีย ตอนเหนือของเกาะเกรทบริเตนไอร์แลนด์ เป็นเขตภูมิประเทศที่เกิดในยุคหินเก่า ต่อมาเมื่อถึงยุคน้ำแข็งเกิดธารน้ำแข็งกัดเซาะจนเทือกเขาสูงสึกกร่อนและพังทลายลดระดับความสูงลงกลายเป็นที่ราบสูง ทำให้ชายฝั่งทะเลมีลักษณะเว้าแหว่เป็นอ่าวขนาดเล็กที่มีน้ำลึกเรียกว่าฟยอร์ดอยู่ทั่วไป เช่น ชายฝั่งทะเลประเทศนอร์เวย์ สอง ที่ราบใหญ่ตอนกลางเป็นที่ราบอันกว้างใหญ่ของทวีปยุโรป ได้แก่พื้นที่ทางตอนใต้ของสหราชอาณาจักร ทางตะวันตกของประเทศฝรั่งเศส เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ เดนมาร์ก ทางตอนเหนือของประเทศเยอรมนี โปแลนด์ ลิทัวเนีย ลัตเวีย เอสโตเนีย ฟินแลนด์ และพื้นที่ส่วนใหญ่ของรัสเซีย ตอนเหนือของที่ราบใหญ่ตอนกลางประกอบด้วยเปลือกโลกยุคหินเก่าที่มีอายุมากกว่าบริเวณอื่นเรียกว่า บอลติกชิลด์ ได้แก่พื้นที่ชายฝั่งทะเลบอลติกในประเทศฟินแลนด์ สวีเดน และบางส่วนของนอร์เวย์ ที่ราบใหญ่ตอนกลางเป็นเขตที่มีความสำคัญมากที่สุดทางด้านเศรษฐกิจของทวีปยุโรปและมีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่น มีพื้นที่เป็นที่ราบขนาดใหญ่ทำให้สร้างเส้นทางคมนาคมขนส่งทางบกได้ง่าย สาม เขตที่ราบสูงตอนกลางจากแผนที่คือบริเวณที่มีสีส้มได้แก่ที่ราบสูงเมเซตา บริเวณตอนกลางของคาบสมุทรไอเบเรียในประเทศโปรตุเกสและสเปน ที่ราบสูงมาซิฟซอนตราของฝรั่งเศส ที่ราบสูงแบล็กฟอเรสต์ของเยอรมนี และที่ราบสูงโบฮีเมียอยู่ระหว่างเส้นเขตแดนของประเทศเยอรมนี สาธารณรัฐเช็กหรือเช็กเกีย และสโลวาเกีย ซึ่งในอดีตเป็นภูเขาสูงต่อมามีการสึกหรอพังทลายกลายเป็นที่ราบสูงและมีเทือกเขาเตี้ยๆกระจายอยู่ทั่วไป เป็นเขตหิมะที่เปลือกโลกยังไม่สงบตัวทำให้เกิดปรากฏการณ์แผ่นดินไหวและภูเขาไฟปะทุอยู่บ่อยครั้ง ภูเขาหิมะทางตอนใต้เป็นภูเขาต่อเนื่องกันเป็นแนวยาวและสูงมากเพราะผ่านการสึกหรอพังทลายมาน้อยกว่าเขตอื่น จากแผนที่คือบริเวณที่มีสีชมพูอ่อนทางตอนใต้ของทวีปได้แก่เทือกเขาพิเรนีอยู่ระหว่างประเทศฝรั่งเศสกับสเปน เทือกเขาแอลป์ในประเทศฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ อิตาลี ออสเตรเลีย และสโลวีเนีย ยอดเขาสำคัญในเทือกเขาแอลป์ คือยอดเขามงบล็องมีความสูงประมาณ สี่พันแปดร้อยเจ็ด เมตร หนึ่งจุดสาม แหล่งน้ำในทวีปยุโรป หนึ่ง แม่น้ำทวีปยุโรปมีแม่น้ำหลายสายและใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการขุดคลองเชื่อมต่อแม่น้ำหลายสายเพื่อใช้ในการคมนาคมขนส่ง การสร้างเขื่อนเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าและเพื่อการชลประทาน สอง แม่น้ำดานูบเป็นแม่น้ำสายยาวของทวีปยุโรปที่ไหลจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออก มีความยาวเป็นอันดับสองรองจากแม่น้ำวอลกา คือยาวประมาณ ส องพันแปดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร สาม แม่น้ำดนีเปอร์เป็นแม่น้ำในยุโรปตะวันออกมีความยาว สองพันสองร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร สี่ แม่น้ำไรน์เป็นแม่น้ำในยุโรปตะวันตกมีความยาว หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า กิโลเมตร ห้า แม่น้ำเอเบอร์เป็นแม่น้ำที่อยู่ทางตอนกลางของทวีปยุโรปมีความยาวประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร หก แม่น้ำลัวร์เป็นแม่น้ำในประเทศฝรั่งเศสมีความยาวประมาณ หนึ่งพันยี่สิบ กิโลเมตร เจ็ด แม่น้ำวิสตูลาเป็นแม่น้ำในประเทศโปแลนด์มีความยาว หนึ่งพันแปดสิบหก กิโลเมตร แปด แม่น้ำโอเดอร์มีความยาว เก้าร้อยสิบสอง กิโลเมตร หนึ่งจุดสี่ ภูมิอากาศ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อสภาพภูมิอากาศ หนึ่ง ที่ตั้งทวีปยุโรปตั้งอยู่ระหว่างเขตละติจูดกลางกับเขตละติจูดสูง ทำให้เนื้อที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตอบอุ่น สอง ลักษณะภูมิประเทศทวีปยุโรปมีชายฝั่งยาวและว้าเหว่ทำให้มีลักษณะภูมิประเทศที่เป็นอ่าว แหลมและคาบสมุทรอยู่มาก ไม่มีดินแดนใดในทวีปยุโรปห่างจากทะเลเกิน หนึ่งพัน กิโลเมตร หนึ่งจุดห้า ทรัพยากรธรรมชาติ ทวีปยุโรปมีทรัพยากรธรรมชาติหลากหลาย บางชนิดมีปริมาณมากเพียงพอต่อความต้องการหรือส่งเป็นสินค้าออกได้ แต่ก็ยังขาดแคลนทรัพยากรบางชนิด ทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญมีดังนี้ หนึ่ง ดิน ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกในทวีปยุโรปส่วนใหญ่พบในภูมิภาคยุโรปตะวันออกและยุโรปใต้ แต่ละบริเวณในภูมิภาคเดียวกันมีสภาพดินที่มีความอุดมสมบูรณ์แตกต่างกันดังนี้ ดินในภูมิภาคยุโรปเหนือ ดินในภูมิภาคยุโรปตะวันตก ดินในภูมิภาคยุโรปตะวันออก ดินในภูมิภาคยุโรปใต้ สอง ป่าไม้ในแต่ละภูมิภาคของทวีปยุโรปมีพื้นที่ป่าไม้ที่แตกต่างกันดังนี้ จากแผนที่แสดงให้เห็นว่าบริเวณภูมิภาคยุโรปเหนือมีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าเขตหนาวเหนือ ไม้ส่วนใหญ่เป็นไม้สนหรือไม้เนื้ออ่อนเช่น สปรูซ ไพน์ มีป่าไม้ผสมเขตแอตแลนติกบนเกาะเกปบริเตน และมีพืชพันธุ์ธรรมชาติในเขตทุนดราเช่นไลเคมอลทางตะวันตกของคาบสมุทรสแกนดิเนเวีย แนวชายฝั่งทางตอนเหนือของประเทศรัสเซียบนเทือกเขาอูราลและเกาะไอซ์แลนด์ สาม สระน้ำธรรมชาติ ปัจจุบันมีสระน้ำธรรมชาติน้อยลงเนื่องจากการตัดไม้ทำลายป่า การขยายตัวของเขตเมือง และการล่าสัตว์เพื่อใช้หนัง ขน และเนื้อกัน โดยทั่วไปในแต่ละภูมิภาคมีสัตว์ในธรรมชาติแตกต่างกัน ดังนี้ ภูมิภาคยุโรปเหนือในเขตทุนดรามีสัตว์ในธรรมชาติที่สำคัญ เช่น กวางเรนเดียร์ หนูเล็มมี่ สุนัขจิ้งจอกอาร์กติก หมีขั้วโลก นกเขา แมวหิมะ เพียงพอหางสั้น นกกระทา ในช่วงฤดูร้อนระยะสั้นๆ มีนกทะเล ปลาแม่น้ำ และนกออชนิดต่างๆ อพยพเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่และเจริญเติบโตชั่วเวลาหนึ่ง ส่วนพื้นที่ป่าเขตหนาวเหนือของภูมิภาคยุโรปเหนือมีสัตว์หลายชนิด เช่น กวางเอลก์ กวางเรนเดียร์ กวางโร หมีสีน้ำตาล แมวป่า สุนัขจิ้งจอกเพียงพอชนิดต่างๆ แบดเจอร์ สัตว์ฟาร์มแทบจะพวกกระรอก กระต่ายอาร์กติก บีเวอร์ นกปากซ่อง นกกระทาขาว นกหัวขวา จำนวนประชากรทวีปยุโรปมีประชากรร้อยละ เก้าจุดห้า ของโลก สถิติใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทวีปยุโรปมีประชากรประมาณ เจ็ดร้อยสิบสี่ล้านคน มีจำนวนประชากรมากเป็นอันดับสามโลก รองจากทวีปเอเชียและทวีปอเมริกา แต่มีอัตราเฉลี่ยความหนาแน่นของประชากรสูงมากเป็นอันดับสอง รองจากทวีปเอเชียคือปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหก คนต่อตารางกิโลเมตร เชื้อชาติชาวยุโรปส่วนใหญ่เป็นชาวผิวขาว ซึ่งเป็นชาติพันธุ์ดั้งเดิมของทวีป และมีชาวผิวดำและผิวเหลืองอาศัยอยู่ไม่มากนัก ชาวผิวขาวในทวีปยุโรปแบ่งได้สามกลุ่มดังนี้ หนึ่ง กลุ่มนอร์ดิก สอง กลุ่มแอลไพน์ สาม กลุ่มเมดิเตอร์เรเนียน ศาสนา ศาสนาคริสต์และศาสนาที่ชาวยุโรปนับถือมากที่สุด ประมาณร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ด ของประชากรทั้งหมด หนึ่ง นิกายโรมันคาธอลิก สอง นิกายโปรเตสแตนต์ สาม นิกายออร์โธดอกซ์ ทวีปยุโรปมีเนื้อที่ประมาณ ห้าล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าร้อยสามสิบแปด ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย สี่สิบห้า ประเทศ และมีแนวเทือกเขาหิมะทางตอนใต้ ที่ยังมีการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกอยู่ตลอดเวลา ภูมิอากาศส่วนใหญ่อยู่ในเขตอบอุ่น มี ดินและน้ำมากโดยเฉพาะในภูมิภาคยุโรปตะวันตกและยุโรปตะวันออก ทำให้ทั้งสองภูมิภาคเป็นเขตเพาะปลูกพืชที่สำคัญ ส่วนใหญ่ภูมิภาคยุโรปเหนือมีแหล่งป่าไม้สน ซึ่งเป็นไม้เนื้ออ่อนที่สำคัญต่อเศรษฐกิจของทวีปยุโรป มีสัตว์ธรรมชาติหลายๆชนิด และมีพลังงานส่วนใหญ่คือน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ส่งผลต่อความเจริญก้าวหน้าทางด้านอุตสาหกรรมของทวีปเป็นอย่างมาก ประชากรในแต่ละภูมิภาคของทวีปยุโรปมีเชื้อชาติและภาษาที่แตกต่างกัน ส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์ มีอัตราเกิดและตายใกล้เคียงกัน ประชากรส่วนใหญ่อยู่ในวัยประมาณ ยี่สิบห้าถึงหกสิบเก้า ปี มีการย้ายถิ่นเข้าสู่ทวีปมากกว่าย้ายถิ่นออก มีระบบคมนาคมขนส่งที่ดี และทันสมัยในทุกภูมิภาค ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในทวีปยุโรปได้แก่ วาตภัย อุณหภูมิผิดปกติ ไฟไหม้ ภัยแล้ง แผ่นดินถล่ม แผ่นดินไหว และภูเขาไฟปะทุ การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกมีส่วนทำให้ภัยพิบัติในทวีปยุโรปมีความถี่และความรุนแรงมากขึ้น ส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน รวมทั้งโครงสร้างต่างๆ ทวีปยุโรปจึงมีหน่วยงานและองค์กรที่ทำหน้าที่ในการป้องกันและการแก้ปัญหาภัยพิบัติที่เกิดขึ้นทั้งก่อนเกิด ระหว่างเกิดและหลังเกิดเหตุการณ์ ทวีปยุโรปจึงมีแนวทางการจัดการสิ่งแวดล้อมผ่านนโยบายของสหภาพยุโรปและการใช้พลังงานทดแทนในหลายประเทศเพิ่มขึ้นในปัจจุบัน